สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับมาสเตอร์พิชิตชัยชูชื่นพรหมหรือว่ามาสเตอร์ออส วันนี้มาสเตอร์จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไประดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นส่วนขยายของพันธุศาสตร์เมนเดล ไปเริ่มเรียนกันได้เลยครับ และสำหรับในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นส่วนขยายของพันธุศาสตร์เมนเดล เราจะได้เรียนอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง หัวข้อก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของ multiple allele และ สอง ลักษณะที่ถ่ายทอดบนโครโมโซมเพศหรือว่า sex linked inheritance ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ multiple allele แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของ multiple allele เรามาทบทวนในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดลก่อน ซึ่งเมนเดลได้กล่าวเอาไว้ว่าในหนึ่งลักษณะทางพันธุกรรม ก็จะมีหนึ่งยีนควบคุม โดยที่ยีนนั้นจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองแอลลีน อ่ายกตัวอย่างเช่น หนึ่งลักษณะทางพันธุกรรมก็คือความสูงใช่ไหม ความสูงก็จะมียีนควบคุมความสูงอยู่ ซึ่งยีนควบคุมความสูงก็จะมีอยู่ด้วยกันสองแอลลีน ก็คือ เราจะให้สัญลักษณ์เป็นตัว T ใหญ่ ตัว T ใหญ่นี้จะควบคุมความสูง และตัว T เล็กจะให้ควบคุมลักษณะของความเตี้ยนั่นเอง ต่อมานักเรียนมาดูในเรื่องของ multiple allele สำหรับ multiple allele ก็จะเหมือนกันกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดล แต่จะแตกต่างตรงที่ หนึ่ง ยีน จะมีมากกว่า สอง แอลลีน ซึ่งตัวอย่างที่เราเห็นก็คือจะเป็นหมู่เลือด หมู่เลือดจะเป็นลักษณะทางพันธุกรรมอย่างหนึ่ง ที่มียีนควบคุมหมู่เลือด แต่ว่าในหนึ่งยีนควบคุมหมู่เลือดนั้นจะมีอยู่มากกว่าสองแอลลีน ก็คือ ไอ เอ ใหญ่ ไอ เอ ใหญ่จะควบคุมลักษณะของหมู่เลือด A ไอ บี ใหญ่จะควบคุมลักษณะของหมู่เลือด B และ I เล็กจะควบคุมลักษณะของหมู่เลือด O สรุปแล้ว Multiple Allele ก็คือลักษณะทางพันธุกรรมที่มีอัลลีนมาเกี่ยวข้องมากกว่า สอง รูปแบบนั่นเอง Multiple Allele ส่วนใหญ่เราจะได้เรียนเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะของหมู่เลือด โดยหมู่เลือดที่เราเรียนนั้นก็จะเป็นหมู่เลือดในระบบ เอ บี โอ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ หมู่เลือด ก็คือ หมู่เลือด A หมู่เลือด B หมู่เลือด O และหมู่เลือด เอ บี และยีนที่กำหนดลักษณะหมู่เลือด เอ บี โอ ของมนุษย์มีสามแอลลีนก็คือ ไอ เอ ใหญ่ ไอ บี ใหญ่ และ I เล็ก ซึ่งจะทำหน้าที่ควบคุมการสังเคราะห์แอนติเจนบนผิวเม็ดเลือดแดง ดังนี้ ถ้าเป็น ไอ เอ ใหญ่จะควบคุมลักษณะของหมู่เลือด A ถ้าเป็น ไอ บี ใหญ่ก็จะควบคุมลักษณะหมู่เลือด B และถ้าเป็น I เล็กก็จะควบคุมลักษณะของหมู่เลือด O ทีนี้เรามาดูในเรื่องของจีโนไทป์และฟีโนไทป์ของหมู่เลือด เอ บี โอ ซึ่งเรื่องนี้ก็สำคัญนักเรียนจะต้องจำไปให้ได้ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการคำนวณหาหมู่เลือด ทีนี้เรามาดูฟีโนไทป์ ถ้าฟีโนไทป์เป็นหมู่เลือด A ใช่ไหม จีโนไทป์จะมีได้สองแบบ ก็คือ ไอ เอ ใหญ่ ไอ เอ ใหญ่ และ ไอ เอ ใหญ่ I เล็ก ซึ่งสองอย่างนี้ต่างกันยังไง ถ้าเป็น ไอ เอ ใหญ่ ไอ เอ ใหญ่ จะเป็นลักษณะของหมู่เลือด A พันธุ์แท้ และถ้าเป็น ไอ เอ ใหญ่ I เล็ก แบบนี้จะเป็นหมู่เลือด A พันทาง ทีนี้ถ้าเป็นหมู่เลือด B ล่ะ หมู่เลือด B ก็จะมีจีโนไทป์คล้ายกันกับหมู่เลือด A ก็คือมีอยู่ด้วยกันสองแบบ ถ้าเป็นหมู่เลือด B พันธุ์แท้ก็จะเป็น ไอ บี ใหญ่ ไอ บี ใหญ่ แต่ถ้าเป็นหมู่เลือด B พันทางก็จะเป็น ไอ บี ใหญ่ I เล็ก ต่อมานักเรียนมาดูหมู่เลือด เอ บี นะครับ สำหรับหมู่เลือด เอ บี ก็จะมีจีโนไทป์เป็น ไอ เอ ใหญ่ ไอ บี ใหญ่ ก็คือมันจะเป็นลักษณะของพันทาง คือแสดงออกมาทั้ง A และ B นั่นเองเนาะนักเรียน ส่วนอันสุดท้ายหมู่เลือด O หมู่เลือด O จะเป็นหมู่เลือดที่มีลักษณะด้อยอย่างแท้จริง ดังนั้นจีโนไทป์จึงมีลักษณะเป็น I เล็ก I เล็ก ทั้งสองตัวนั่นเองครับ นักเรียนได้รู้แล้วว่าหมู่เลือดเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมอย่างหนึ่ง ดังนั้นหมู่เลือดของมนุษย์ก็จะเป็นการถ่ายทอดลักษณะเฉพาะของแต่ละคน ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ และลักษณะนี้ยังได้รับการถ่ายทอดจากพ่อแม่ ดังนั้นเราจึงใช้หมู่เลือด เอ บี โอ ในการพิสูจน์ความสัมพันธ์ของการเป็นพ่อแม่และลูกได้นั่นเอง หลังจากที่นักเรียนได้เรียนไปในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมแบบ Multiple Allele ไปแล้ว โดยเราจะเรียนในเรื่องของหมู่เลือดระบบ เอ บี โอ เป็นส่วนใหญ่ ทีนี้เราลองมาทำโจทย์กันดูว่า ลักษณะที่ถ่ายทอดแบบนี้เราสามารถคิดคำนวณหาหมู่เลือดได้อย่างไรบ้างเนาะนักเรียนดูจากโจทย์ โจทย์ถามว่า ถ้าแม่มีจีโนไทป์เป็น ไอ เอ ใหญ่ ไอ บี ใหญ่ พ่อมีจีโนไทป์เป็น ไอ บี ใหญ่ I เล็ก จะมีโอกาสมีลูกที่มีหมู่เลือดใดบ้าง เอาง่ายๆเลยก็คือพ่อมีหมู่เลือด เอ บี ถูกไหม แม่มีหมู่เลือด B ลูกที่จะเกิดมาน่ะสามารถมีหมู่เลือดใดได้บ้าง ทีนี้วิธีการทำนักเรียน ก็จะมีอยู่ด้วยกัน อันดับแรกนักเรียนก็เขียนมาก่อนเนาะว่ารุ่นพ่อแม่มาสเตอร์จะใช้ตัวย่อเป็นตัว P ก็คือ parent พ่อกับแม่ของเราจะต้องสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพื่อที่จะปฏิสนธิกันถูกไหม มาสเตอร์จะให้เป็นตัวย่อเป็นตัว G ก็คือแกมมีตก็คือเซลล์สืบพันธุ์และเมื่อปฏิสนธิออกมาแล้วก็จะมีลูกออกมาเราจะให้เป็นลูกในรุ่นที่หนึ่งถูกไหมอ่ะก็จะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ทีนี้พ่อกับแม่เราเดี๋ยวเราเขียนแยกเพศเลยจะได้ไม่สับสนอันนี้ให้เป็นพ่อเนาะมาสเตอร์ขออนุญาตใช้เป็นสัญลักษณ์แล้วกันเนาะนักเรียน ต่อมา พ่อมีจีโนไทป์เป็น ไอ เอ ใหญ่ I B ใหญ่ แม่มีจีโนไทป์เป็น I B ใหญ่ I เล็ก ทีนี้พ่อกับแม่ก็จะมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เราก็จะมาเขียนเขียนในช่องของแกมมีตถูกไหมอ่ะเขียนแยกกันเนาะเป็น ไอ เอ ใหญ่ I B ใหญ่ และ I B ใหญ่ I เล็ก นักเรียนใส่วงกลมไปด้วยเนาะจะได้ไม่สับสนแบบนี้ ทีนี้ในการปฏิสนธิที่จะได้ลูกออกมานั้นเราก็เขียนโดยการที่เซลล์สืบพันธุ์ตัวแรกของพ่อจะไปผสมกับเซลล์สืบพันธุ์ตัวแรกของแม่แบบนี้นักเรียนเขียนโยงเส้นมา ก็จะได้เป็น I A ใหญ่ I B ใหญ่อ่ะต่อมา ตัวแรกของพ่อไปผสมกับตัวที่สองของแม่ ก็จะเป็น I ขออภัยนักเรียน I A ใหญ่ I เล็ก ต่อมาตัวที่สองของพ่อ ไปผสมกับตัวแรกของแม่ และตัวที่สองของพ่อก็ไปผสมกับตัวที่สองของแม่มันเซอร์ขออนุญาตโยงเส้นไปเลยนะ ก็จะได้เป็น I B ใหญ่ I B ใหญ่ แล้วก็ I B ใหญ่ I เล็ก ทีนี้ลูกที่ได้มีโอกาสเป็นหมู่เลือดใดบ้าง นักเรียนก็มาเช็คกัน ถ้าเป็นจีโนไทป์เป็น ไอ เอ ใหญ่ ไอ บี ใหญ่ก็คือหมู่เลือด เอ บี ถ้าเป็น ไอ เอ ใหญ่ I เล็กก็คือหมู่เลือด A ถ้าเป็น ไอ บี ใหญ่ ไอ บี ใหญ่ก็คือหมู่เลือด B และ ไอ บี ใหญ่ I เล็กก็คือเป็นหมู่เลือด B เหมือนกัน สังเกตได้ว่าลูกที่จะเกิดมานั้นก็จะมีโอกาสที่จะเป็นได้ทั้งหมู่เลือด เอ บี หมู่เลือด A และหมู่เลือด B นั่นเองสำหรับในหัวข้อต่อมาก็คือในเรื่องของลักษณะที่ถ่ายทอดบนโครโมโซมเพศหรือว่า Sex Linked Inheritance ทีนี้เรามาดู การถ่ายทอดบนโครโมโซมเพศแสดงว่ายีนน่ะมันต้องอยู่บนโครโมโซมเพศดังนั้นเราควรที่จะรู้จักโครโมโซมเพศกันก่อนโครโมโซมเพศถ้าในผู้หญิง ในผู้หญิงก็จะมีโครโมโซมเป็น เป็นแบบไหนครับนักเรียน เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แต่ถ้าเป็นโครโมโซมของเพศชายนั้นก็คือจะเป็น เอ็กซ์ วาย ผู้หญิงกับผู้ชายนั้นจะมีโครโมโซมเพศที่แตกต่างกันนะครับดังนั้นนักเรียนควรจำตัวนี้ไปดีๆนะเพราะว่าในการคิดคำนวณหาโจทย์ หรือว่าทำโจทย์นะนักเรียนเราจะต้องยีนจะต้องอยู่บนโครโมโซมเพศทีนี้มันจะมีลักษณะของเพศเข้ามาเกี่ยวข้องจะต่างกับการที่หาหมู่เลือด จากเรื่อง ที่แล้วมานะนักเรียนเพราะว่าในเรื่องหมู่เลือดนะเราไม่ต้องเอาเพศมาเกี่ยวข้องแต่ในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะของโครโมโซมเพศน่ะเราจะต้องมีเพศมาด้วยเพราะว่าเวลาเราคิดคำนวณน่ะเราจะได้ออกมาเลยว่า ผู้หญิงเป็นโรคนี้มีโอกาสเท่าไรแล้วก็ผู้ชายเป็นโรคนี้มีโอกาสอยู่เท่าไรนะครับนักเรียนอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยเนาะ ต่อมาเรามาดูยีนที่ถูกถ่ายทอดบนโครโมโซมเพศอ่ะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งโครโมโซม X และโครโมโซม Y ถูกไหมแต่ถ้าเป็นโครโมโซม X จะพบได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายแต่ถ้าเป็นโครโมโซม Y จะพบได้เฉพาะในเพศชายเท่านั้นเนาะทีนี้นักเรียนลองมาดูเนาะถ้าเป็น ลักษณะบนโครโมโซม X จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบก็คือยีนเด่นบนโครโมโซม X ถ้าเป็นยีนเด่นบนโครโมโซม X นั้นก็จะมีลักษณะของโรคมนุษย์หมาป่า ซึ่งโรคมนุษย์หมาป่าก็คือการที่มีขนปกคลุมทั่วร่างกายโดยเฉพาะที่ใบหน้านักเรียนดูจากภาพเด็กคนนี้เป็นโรคมนุษย์หมาป่าเห็นไหมครับเราจะสังเกตเห็นว่ามีขนปกคลุมเต็มใบหน้าเลย ต่อมาถ้าเป็นลักษณะของยีนด้อยที่ควบคุมบนโครโมโซม X ซึ่งอันนี้จะสำคัญมากเพราะมีค่อนข้างที่จะหลายโรคแล้วก็ทำให้การดำรงชีวิตในชีวิตของประจำวันของเราอ่ะมีปัญหาเนาะอย่างเช่นโรคตาบอดสี โรคอะไรอีกโรคฮีโมฟิเลีย อ่าบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินสำหรับโรคฮีโมฟิเลียก็คือการที่เป็นโรคเลือดไหลไม่หยุดนั่นเองเนาะเพราะว่ามีภาวะของเกล็ดเลือดที่ต่ำเนาะอ่าต่อมาโรคกล้ามเนื้อลีบและอันสุดท้ายก็จะเป็นโรคภาวะพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี เนาะนักเรียนอ่ะทีนี้ที่สำคัญสำคัญเลยที่โจทย์ชอบนำมา ออกข้อสอบก็คือจะเป็นในเรื่องของโรคตาบอดสีแล้วก็โรคฮีโมฟิเลียแต่อีกสองโรคนักเรียนก็ควรที่จะจำไปด้วยนะครับอ่ะ ต่อมายีนที่ถูกควบคุมบนโครโมโซม Y ส่วนใหญ่แล้วโครโมโซม Y จะพบในเฉพาะเพศชายเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูเนาะลักษณะจะเป็นจากภาพจะเป็นลักษณะของคนที่มีขนยาวที่ใบหู นักเรียนดูเห็นไหมครับว่าเขาจะมีขนที่ใบหูยาวกว่าคนปกติทั่วไปเนาะสำหรับอันนี้ก็คือเป็นการถ่ายทอดลักษณะบนโครโมโซมเพศเป็นตัวอย่าง ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างของโรคตาบอดสี เรารู้ไปแล้วว่าโรคตาบอดสีถูกควบคุมโดยยีนด้อยบนโครโมโซม X ทีนี้เราก็จะต้องมีการกำหนด ยีนตัวนั้น โดยหนึ่งยีนเราทราบไปแล้วว่าจะต้องควบคุมโดยสองแอลลีนถูกไหม ทีนี้เราจะกำหนดให้ C ใหญ่อ่าซึ่งความจริงเราอาจจะใช้ตัวอักษรอื่นก็ได้อ่าอย่างเช่นมาสเตอร์อาจจะใช้ A ใหญ่กับ A เล็กก็ได้ เพราะว่ามันจะได้มองเห็นข้อแตกต่าง แต่ตามในหนังสือที่นักเรียนเรียนอยู่ มันยกตัวอย่างเป็นตัว C มาสเตอร์ขอใช้เหมือนในหนังสือแล้วกัน เพราะว่า C อาจจะย่อมาจาก color ที่แปลว่าสีนั่นเองเนาะนักเรียน ถ้าเป็น C ใหญ่ จะแทนด้วย allele ที่ควบคุมลักษณะตาปกติ แต่ถ้าเป็น C เล็ก ก็จะแทนด้วย allele ที่ควบคุมลักษณะตาบอดสี อ่ะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างกัน ในกรณีที่เป็น allele ของยีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศ เราจะต้องเขียน allele ไว้บนโครโมโซมเพศ ถูกไหม เพราะเราเรียนในเรื่องของลักษณะที่ถ่ายทอดบนโครโมโซมเพศ เห็นไหมนักเรียน อ่ะ ทีนี้โรคตาบอดสีเรารู้แล้วว่ามันถูกควบคุมบนโครโมโซมเพศที่เป็นโครโมโซม X ถูกไหม ก็คือถ้าเป็นตาปกติ ถ้าเป็นตาปกติก็จะเขียนด้วย X ตามด้วย C ใหญ่ แต่ถ้าเป็นตาบอดสีก็จะเขียน X ตามด้วย C เล็ก แบบนี้นะนักเรียน ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างของโรคตาบอดสี ที่พบใน เพศหญิง โดยปกติแล้ว โรคตาบอดสีจะถูกควบคุมโดยยีนด้อยบนโครโมโซมเพศที่เป็นโครโมโซม X ใช่ไหม ผู้หญิงมีโครโมโซมเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ดังนั้นมันจะมีอยู่ทั้งสองแอลลีลที่อยู่บนโครโมโซม X ก็คือมันจะเป็นไปได้อยู่ด้วยกันทั้งสามรูปแบบ ก็คือหนึ่งเลย ถ้าเป็น เอ็กซ์ ซี ใหญ่ เอ็กซ์ ซี ใหญ่จะถูกควบคุมในลักษณะของผู้หญิง ที่เป็น ตาปกติ แต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ ซี ใหญ่ เอ็กซ์ ซี เล็ก อันนี้มันมียีนของโรคตาบอดสีมาหนึ่งตัวถูกไหม แต่มันถูกควบคุมหรือว่าถูกข่มโดยยีนที่เป็นตาปกติอยู่ แต่ว่าถ้าผู้หญิงที่มีโครโมโซมลักษณะนี้ก็จะเป็นผู้หญิงที่มี ตาปกติ แต่ว่าเป็นอะไรนั่นเองครับ เป็นพาหะ อันสุดท้ายการที่ผู้หญิงจะมีลักษณะของโรคตาบอดสีได้นั้นจะต้องมี ยีนด้อยของตาบอดสีอยู่ทั้งสองอันก็คือ เอ็กซ์ ซี เล็ก เอ็กซ์ ซี เล็ก อันนี้จะเป็นหญิงที่เป็นโรค ตาบอดสี มาดูกันอีกทีเนาะถ้าเป็น เอ็กซ์ ซี ใหญ่ เอ็กซ์ ซี ใหญ่จะเป็นผู้หญิงตาปกติถ้าเป็น เอ็กซ์ ซี ใหญ่ เอ็กซ์ ซี เล็กจะเป็นผู้หญิงที่มีตาปกติแต่ว่าเป็นพาหะของโรคแต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ ซี เล็ก เอ็กซ์ ซี เล็กก็คือจะเป็นผู้หญิงที่เป็นโรคตาบอดสี ต่อมามาดูตัวอย่างตาบอดสีในเพศชายนักเรียน ผู้ชายจะมีโครโมโซมเพศเป็น เอ็กซ์ วาย ถูกไหมดังนั้น มันจะมีเพียงแค่ โครโมโซม X โครโมโซมเดียวที่มีลักษณะของยีนที่เป็นโรคตาบอดสีอยู่นักเรียนดูนะถ้าเป็นผู้ชายตาปกติ ก็จะมียีนที่เป็น C ใหญ่อยู่บนโครโมโซมเพศก็คือ เอ็กซ์ ซี ใหญ่ Y อันนี้ก็คือจะเป็นผู้ชายที่มีตาปกติ แต่ทีนี้ถ้าเป็นผู้ชายที่เป็นโรคตาบอดสีก็จะเป็นลักษณะของ เอ็กซ์ ซี เล็ก Y อันนี้จะเป็นผู้ชายที่มี ตาบอดสี ซึ่ง ผู้ชายอ่ะจะมี เพียงแค่โครโมโซม X ตัวเดียวจึงทำให้ถ้ามียีนของตาบอดสีเพียงแค่ตัวเดียวอ่ะก็จะแสดงออกลักษณะของตาบอดสีทันทีเลยนะนักเรียนอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะนักเรียนถ้าเป็นผู้ชาย มีเพียง ยีนโรคตาบอดสีเพียงยีนเดียวก็จะแสดงลักษณะของโรคตาบอดสีออกมาทันทีเพราะว่าผู้ชายมีโครโมโซม X เพียงแค่ตัวเดียวนั่นเอง ทีนี้นักเรียนมาดูอัตราส่วนฟีโนไทป์หรือว่าลักษณะของโรคตาบอดสีที่ปรากฏในสองเพศจะไม่เท่ากันเพราะว่าผู้หญิงจะมีโครโมโซมที่เป็น X สองตัวใช่ไหม และผู้ชายจะมีโครโมโซม X ที่เป็น เอ็กซ์ วาย ทีนี้โรคตาบอดสีอ่ะจะถูกควบคุมบนยีนด้อย บนโครโมโซม X ทำให้ลักษณะที่ปรากฏไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นผู้หญิงอัตราส่วนระหว่างตาปกติกับตาบอดสีตาปกติตาปกติจะมีสองแล้วก็ตาบอดสีจะมีหนึ่งก็คือสองต่อหนึ่งก็คือผู้หญิงตาปกติจะมีตาปกติกับตาปกติที่เป็นพาหะแล้วก็จะเป็นโรคแต่ผู้ชายเมื่อมียีนเพียงแค่ตัวเดียวก็จะทำให้เกิดเป็นโรคตาบอดสีเลยดังนั้นอัตราส่วนของผู้ชายที่ตาปกติต่อตาบอดสีก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งถ้าโจทย์ถามอัตราการเกิดโรค ผู้ชายจะมีส่วนเกิดมากกว่าผู้หญิง หลังจากที่เราเรียนจบไปแล้วนะครับในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมทางโครโมโซมเพศ เราต้องมาฝึกการทำโจทย์ดูนะนักเรียนอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างเนาะในตัวอย่างเขาถามว่านางสาวแดงตาปกติ นางสาวแดงตาปกตินักเรียนดู keyword ตรงนี้ ตาปกติแต่ว่ามีพ่อเป็นตาบอดสี นางสาวแดงแต่งงานกับนายเขียวที่มีตาปกติเหมือนกัน โอกาสลูก โอกาสของลูกที่จะเป็นตาบอดสี อ่ะเขาให้หาโอกาสของลูกที่จะเป็นตาบอดสีเนาะ ทีนี้นักเรียนมาดูจีโนไทป์ของพ่อกับแม่ก่อน ทีนี้ แม่ตาปกติ โดยโดยปกติแล้วถ้าเป็นตาปกตินั้นจะต้องมีลักษณะของ X C ใหญ่ X C ใหญ่ใช่ไหม กับ X C ใหญ่แล้วก็ X C เล็กที่เป็นตาปกติที่เป็นพาหะ แต่ว่าทีนี้เขาบอกว่าพ่อเป็นตาบอดสี ดังนั้นเราเอาตัวนี้มาคิดด้วย แสดงว่าแม่จะต้องมีจีโนไทป์เป็นพาหะ อ่ะทีนี้เขาบอกว่าแต่งงานกับนายเขียวที่มีตาปกติ พ่อที่มีตาปกติมีจีโนไทป์เป็นได้แค่แบบเดียวก็คือ X C ใหญ่ Y อ่ะทีนี้เขาให้หาโอกาสที่ลูกจะเกิดมาว่าจะมีตาบอดสีอยู่เท่าใด ทีนี้นักเรียนก็มาเขียนกันคล้ายๆกับการทำหมู่เลือด อ่ะแต่มาสเตอร์จะพานักเรียนเขียนย่อเอานะ ทีนี้แม่ก็จะมีลักษณะเป็น X C ใหญ่ X C เล็ก แต่งงานกับพ่อที่เป็น X C ใหญ่ Y อ่าทีนี้ก็สร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้เป็น X C ใหญ่ X C เล็ก X C ใหญ่ Y อ่าอันนี้เป็นแม่เนาะ อันนี้เป็นพ่อ อ่ะเดี๋ยวมาสเตอร์เขียนให้ก็ได้ อันนี้เป็นรุ่นพ่อแม่ parent gamete แล้วก็รุ่นลูกก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง ใช่ไหมอ่ะทีนี้ถ้าเป็นเซลล์สืบพันธุ์เราใส่วงกลมให้หน่อยหนึ่งแล้วกัน ใส่วงกลมไป ก็จะได้เป็นแบบนี้อ่ะทีนี้เวลาปฏิสนธิกันเนาะเราก็โยงเส้นไว้เลยก็คือ อันแรกของพ่อกับอันแรกของแม่แบบนี้อ่ะต่อมาก็จะได้ตรงนี้ แล้วก็มาเขียน ก็จะได้เป็น x C ใหญ่กับ x C ใหญ่เห็นไหมครับ แล้วก็จะได้เป็น x C ใหญ่ y อ่ะแล้วก็จะเป็นอันนี้ x C เล็กมันขึ้นก่อนก็จริง แต่เราจะต้องนำที่เป็นลักษณะเด่นขึ้นก็คือ x C ใหญ่ x C เล็ก และ x C เล็ก y อ่ะนักเรียนเห็นอะไรไหม เราก็จะเห็นว่าถ้าลูกที่เกิดมาก็จะมีโอกาสเป็นโรคตาบอดสี กี่เปอร์เซ็นต์นักเรียน อ่า อันนี้เขาถามว่าลูกที่จะเกิดเป็นโรคตาบอดสีเขาไม่ได้ถามเพศถูกไหม ก็จะมีอยู่หนึ่งคนที่เป็นโรคตาบอดสีก็คือคนนี้ ซึ่งเป็นผู้ชาย อีกสามคนไม่เป็นใช่ไหม อ่ะ โอกาสที่ลูกจะเป็นตาบอดสีก็คือหนึ่งใน สี่หรือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง หลังจากที่เราเรียนจบไปแล้วในเรื่องของ multiple allele แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมบนโครโมโซมเพศแล้ว เราจะต้องมาเรียนกันด้วยนักเรียนในเรื่องของพันธุประวัติหรือว่าเพดดิกรี เพดดิกรีนี้นักเรียนอย่าจำไปนะว่ามันเป็นอาหารสุนัขมันไม่ใช่นะครับคำว่าเพดดิกรีในที่นี้ก็คือหมายถึงการศึกษาลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆของมนุษย์ ซึ่งเราสามารถทำได้ด้วยการสืบประวัติครอบครัว ซึ่งมีการศึกษาจากหลายๆชั่วอายุคน จากนั้นนำข้อมูลมาเขียนเป็นแผนผัง มันก็คือแผนผังแสดงบุคคลที่ได้รับการถ่ายทอดลักษณะต่างๆ เหล่านั้นโดยใช้โดยใช้สัญลักษณ์ อ่าทีนี้ ในการที่เราจะไปเขียนพันธุประวัติ หรือว่าเพดดิกรีนั้นเราจะต้องมารู้จักลักษณะหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เราจะใช้ในการเขียนแผนผังก่อน อันดับแรกเลยนักเรียนดูนะ สี่เหลี่ยมเห็นสี่เหลี่ยมไหม ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมปกติก็คือจะเป็นเพศชาย เพศชายที่มีลักษณะปกติ แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมทึบสีดำแบบนี้จะเป็นผู้ชายที่เป็นโรค ซึ่งโรคในที่นี้ก็หมายถึงโรคที่ติดต่อทางพันธุกรรม ในกรณีของเพศหญิงก็เหมือนกัน ถ้าเป็นผู้หญิงวงกลมสีขาวแบบนี้ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีลักษณะปกติ ถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นผู้หญิงที่มีลักษณะของโรค ก็คือโรคที่ติดต่อทางพันธุกรรมอ่ะถ้าเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบนี้ก็คือเราไม่สามารถที่จะระบุเพศได้ และถ้ามีวงกลมขีดแบบนี้ก็คือบุคคลคนนั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้ว และถ้ามันเป็นคู่กันแบบนี้ อันนี้จะเป็นลูกแฝดนะนักเรียน เป็นลูกแฝดเหมือนด้วย แต่ในกรณีนี้ก็คือจะเป็นลูกแฝดเหมือนที่เป็นเพศหญิงเนาะ และถ้าการจับคู่กันแบบนี้ อันสุดท้ายแบบนี้ก็คือสองคนนี้แต่งงานกัน อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ง่ายๆที่ใช้แทนในการเขียนพันธุประวัติ อ่ะ แล้วเราก็มาลองทำโจทย์กันเลยเนาะนักเรียน ซึ่ง ข้อหนึ่งมันถามว่าจากเพดิกรีตาบอดสี ตาบอดสีนี้เป็นโรคที่ติดต่อบน โครโมโซมเพศใช่ไหม บนยีน ด้อยบนโครโมโซม X เขาถามว่าข้อใดคือจีโนไทป์ของบุคคลที่อยู่ขอไข่ในรุ่นที่หนึ่งอ่ะ ดังนั้นเราจะดูเฉพาะแค่รุ่นที่หนึ่งเนาะ รุ่นที่หนึ่งแล้วก็ขอไข่ก็คืออันนี้ คือเขาถามหาจีโนไทป์ใช่ไหม ทีนี้เรามาลองมาดูเพดิกรีอันนี้ ข้อกอไก่ก็คือพ่อคนแรกใช่ไหม อันที่สองก็คือแม่ สองคนนี้ถ้าดูจากเพดิกรีแล้วก็คือเป็นคนที่มีลักษณะปกติทั้งสองคน แต่ keyword มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงรุ่นที่สองหรือว่ารุ่นลูก ทีนี้ รุ่นลูกเห็นว่าผู้ชายคนแรกอ่ะเป็นโรคตาบอดสี แน่นอนพ่อถ้าพ่อตาปกติจะมีจีโนไทป์ได้แบบเดียวก็คือ X C ใหญ่ Y แต่แม่ มีได้สองกรณีก็คือ แม่ที่เป็นตาปกติ X C ใหญ่ X C ใหญ่ กับแม่ที่เป็นตาปกติแต่ว่าเป็นพาหะก็คือ X C ใหญ่ X C เล็ก ทีนี้การที่พ่อและแม่จะมีลูกที่เป็นโรคตาบอดสีได้แม่นั้นจะต้องมีลักษณะของจีโนไทป์ที่เป็น พาหะนั่นเองนักเรียนอ่ะอันนี้รู้สึกว่าโจทย์ก่อนหน้านี้เราจะได้ทำกันไปแล้วใช่ไหมดังนั้นจีโนไทป์ของแม่ก็คือข้อขอไข่จะต้องเป็น X C ใหญ่ X C เล็กดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ ขอไข่ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะเป็นข้อคอควายและข้ององูถูกไหมเพราะว่าขอไข่มันเป็นเพศไหนเอ่ยวงกลมเพศหญิงเห็นไหมเราสามารถตัดออกได้ทั้งสองข้อนักเรียน สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นส่วนขยายของพันธุศาสตร์เมนเดลยังไงฝากนักเรียนกลับไปทบทวนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ